เราก็จะทำแบบบ้านๆเรานี่แหละครับไม่ทำยุ่งยากครับ แล้วก็วัดขนาด ขอบนอกขอบในเอ้ยขอบด้านใน แล้วก็วัด มันไม่ใช่งานละเอียด เท่าไหร่นะครับ เอาเลื่อยธรรมดาก็ได้นะครับเลื่อยลันดาธรรมดานี่แต่นี้ทีนี้พอดี เราเหนื่อย เลยใช้เลื่อยตัวนี้แทนนะครับ เราก็จะได้ อันนี้มาพอดีนะครับ หน้าก็พอดีเราวัดไปแล้วนะครับ แล้วก็ดึงตะปู ก่อนถอนอันนี้ออกก่อนนะครับ ถอนตะปูสองตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ใช้สกรูขันแทนนะครับ สกรูขันแทนทั้งสองด้านเลย นี่เขาก็ทำแผ่นสังกะสีรองเพื่อความแข็งแรงหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วเก็บไว้ใช้ต่อ โดยประกอบแล้วก็จะ ขันน็อตเข้าที่รูเก่านะครับ แต่น็อตเล็กนะครับ ขันที่รูเก่าเขา โดยเราจะเจาะใช้สว่านนะครับ ใช้สว่านนี้เจาะรูให้ตรงนะครับ แล้วก็เราจะใส่เข้าไป แล้วเราก็ใช้สกรูนะครับ สกรูในขันเข้าไป มันก็จะ แข็งแรงกว่า ทนทานกว่าตะปูธรรมดานะครับ แล้วเราก็ได้บัวสวยๆของเรากลับขึ้นมานะครับ ด้ามแข็งแรงไม้ประดู่ที่ คงไม่ผุครับ แล้วก็ขันแน่นด้วยน็อตนะครับ ใช้น็อตแทนตะปู ตอนเขาใช้ตะปูเล็กขัน แล้วไม้มันผุ ทีนี้เนี่ยทำไงก็ไม่ผุนะครับ ด้ามนี้ใช้ได้อีกนานนะครับ ถ้าเผื่อตัวนี้พังไปนะครับ ทิ้งไปซื้อใหม่มา แล้วก็สามารถเปลี่ยนตัวนี้ไปใส่แทนได้นะครับ เป็นร้อยปีก็ไม่เป็นไรครับ ไม้ประดู่ครับ นี่ก็แล้วก็ได้ของดีๆ เรากลับขึ้นมาใช้งานได้อีกครั้งนะครับ รดน้ำต้นไม้ ขอบคุณที่รับชมครับ